เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวเล่นอะไรกันครับ เจ้าเหมียวเล่นอะไรกันครับ หลวงปู่เล่นด้วยได้ไหม หลวงปู่เล่นด้วยไหมมีใครบ้างเนี่ย มีใครบ้างครับโอ้โหมากันเรื่อยๆแล้ว ใครเป็นหัวหน้าทีม ใครเป็นหัวหน้าทีมรายงานหน่อย เล่นอะไรกันอยู่เอ่ย เล่นอะไรกันอยู่ครับ บุญมี บุญมีเล่นกับ เพื่อนๆกับสิลูก บุญมีนอนอยู่โน่นตรงถังเหลืองๆนู่น สีเด่น สีดำสนิท อยู่คนเดียวครับ เล่นเพื่อนๆกันแล้ว เพื่อนๆมีเยอะแยะเล่นกันสนุกสนาน ชาลี ชาลีนำทีมเหรอ ชาลีนำทีม ปีนป่ายเล่นอะไรกันคะ เล่นอะไรกันคะ ชาลีอันนี้ โชคดี โชคดี บุญมี ข้าวเหนียว ชามะนาว ข้าวเจ้า มั่งมี สีสุข ชาไข่มุก ข้าวหอม ชามะนาว ชานม ชานม ข้าวหอม สีสุข ชานม สีสุข ชานม เล่นอะไรกันเอ่ย เล่นอะไรกันก็ไม่บอกหลวงปู่ หลวงปู่จะเล่นด้วยนี่ เล่นอะไรกันครับ เล่นอะไรกันครับ หลวงปู่เล่นด้วยครับ หลวงปู่เล่นด้วยคนค่ะ เล่นอะไรกันครับเอาปีนต้นไม้แล้วปีนต้นไม้แล้ว ปีนต้นไม้แล้วปีนต้นไม้แล้วโอ้ย ปีนต้นไม้ปีนป่ายเล่นต้นไม้ โชคดีโชคดีเล่นกับข้าวเจ้า โชคดีข้าวเจ้าชา ไม่ใช่ชาอันนี้สาย ข้าวหอม มั่งมี มั่งมีบุญมี สีสุขข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ชาลี ชาไข่มุกบุญมี อ่าบุญมีกวนกันทำไมละเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันไม่กวนกันสิ สายฟ้า สายฟ้ามาแล้ว สายฟ้า สีนวลครับ มั่งมี มั่งมีมาแล้ว มั่งมีมาแล้ว มั่งมี มั่งมี พาน้องดวงดีมาด้วย น้องดวงดีเดินมาลูกเดินมา น้องดวงดี น้องดวงดีจิ๋ว <laughs> เล่นกัน น้องดวงดีน้องดวงเด่น ดวงดีดวงเด่นเอามาเล่นด้วยกัน ดวงดีดวงเด่นมาเล่นด้วยกัน เอาเร็วมาเร็ว ดวงดีดวงเด่นมาเล่นด้วยกันสนุกสนาน ตามภาษาเหมียวเหมียว ใครมาอีก สายน้ำ สายน้ำก็สายฝนอยู่นอนอยู่นู้นสายฝน สายฝนนอนอยู่นู้นสายน้ำมานี่แล้ว สายน้ำมานี่แล้ว อันนี้สีสุก สีสุกกับสีนวล สีสุกสีนวลน้องสายน้ำ น้องบุญมี บุญมี บุญมีต้องต้องเล่นกับน้องๆให้ได้นะลูกอย่าไปขู่นะ สายฟ้า สายฟ้ามาแล้ว สายฟ้า กับหมุนมาทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อยมีใครบ้าง โอ้โห เล่นกันอยู่ตรงนี้ เล่นกันตรงนี้ <laughs> เล่นกันตรงนี้เลย ขึ้นต้นไม้ก็มี ขึ้นต้นไม้ก็มี ชาลี ชาลีขึ้นต้นไม้หน่อย ชาลีขึ้นต้นไม้หน่อยเร็ว ชาลีขึ้นต้นไม้หน่อย ขึ้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างเนาะ พี่เขาขึ้นเก่ง อันนี้สงสัยไม่ขึ้นละ นอนอาบแดดดีกว่า แดดออกแล้วก็นอนอาบแดดกัน สบายสบาย รับไออุ่นจากแสงแดดเพื่อกลางคืนหากมีอากาศเย็นจะได้อบอุ่น เอาบุญบุญมีมาบุญมี บุญมีพาน้องขึ้นต้นไม้หน่อย สีทองน้อย ทองน้อยกินอะไรอ่ะ วีขุดคุยหาอะไร ไม่เล่นไม่เล่นกับน้องเหรอคะไม่เล่นกับน้องเหรอครับ ไม่ชอบเล่นแล้ว ใหญ่แล้วเนาะ บุญเรือง อ้าบุญเรือง บุญเรืองก็ไม่ชอบเล่นเหรอคะ บุญเรืองก็ไม่ชอบเล่นนะบุญเรืองไม่ชอบเล่น ชอบนอนดูเนาะ นอนดู บุญเรืองเอวบางร่างน้อย เล่นไม่ไหวครับ ไม่มีแรงเล่นแล้ว นอนดูเขาเล่นดีกว่า เออ บุญมีมากับมาอยู่กับแม่เนื้อลายเหรอ จะให้แม่เนื้อลาย โอ้รับเป็นลูกด้วยใช่ไหม ฮะ เจ๊แม่นอะไรโอ้รับเป็นลูกด้วยใช่ไหม ไม่รับแล้วตัวใหญ่แล้วเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้วเล่นกันเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วไป เนาะ แม่นอะไรพักผ่อนก่อน แม่นอะไรพักผ่อนเอาแรงก่อน เดี๋ยวน้องๆรุ่นจิ๋วอีกเยอะจะต้องมา ให้แม่นอะไรโอ้กอดนอนจน จนหลับนะ นอนนอนพักผ่อนเนาะ ตอนนี้ก็แม่ผสมสีก็นอนพักผ่อนเหมือนกัน พุงใหญ่แล้วนอนพักผ่อน นะ ชาไข่มุกมีอะไรจะคุยครับ มีอะไรจะคุยหลวงปู่ ชาไข่มุกมีอะไรคุยหลวงปู่ มีอะไรคุยหลวงปู่ครับ อาบุญมี <laughs> บุญมีจะเล่นกับ บุญเรือง เล่นไหม บุญมีเป็นผู้ชายอ่ะ มีเป็นผู้ชาย เล่น กับเพื่อนผู้ชายไปเร็ว เล่นกับเพื่อนผู้ชายวิ่งแข็งแรงดี บุญเรืองเขาเป็นผู้หญิงเขาวิ่งไม่แข็งแรงนะวิ่งไม่ไหว <laughs> น้องไปเล่นด้วยน้องไปเล่นด้วย สายฟ้าไปเล่นด้วยแหละ สีสุขสีนวล โชคดี โชคดีโชคดีครับ โชคดีคุยอะไรหน่อยไหม อุ้ยโชคดีจะหลับแล้ว หลับก็ได้หลับเลยหลับเลย หลับเลย โชคดี น้องดวงดี น้องดวงดีเล่นกับเล่นกับพี่ ชาไข่มุก พี่ชาไข่มุก น้องดวงดี น้องดวงดีชาพี่ชาไข่มุก ชามะนาว ชามะนาว ครับ ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกัน ชีวิต ที่มีความสุข ของน้องๆเหมียว เกิดจากความรักความสามัคคี ซึ่งกันและกัน เล่น กิน อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข ด้วยน้ำใจไมตรีของ เอฟ ซี ที่ มีเมตตา บริจาคอาหารมาให้กับน้องๆแมวได้กินได้อยู่ ขอความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่าน เทอญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ